สบายดีทุกคนอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเหตุเมื่อมาลงระบางก็คือต้องมาโลตลาดเ้านักท่องเที่ยวส่วนร้ายหนีหลังจากตักบาทในตอนเ้าร์เลวกดจะมาโลตลาดเ้าตลาดเ้าล,ลงพะบางจะเน้นขายของสดเช่นพักมกักไม้ละซีนนอกนี้ยังมีผวกอาหารแห้งสามารถไปเป็นของฝากหรือซื่อกลับบานก็สามารถซื้อได้ราคาบ,บ่แพง สิ้น้าจะว่างเรียนแนวๆยาสองขางท่านอกนี้ยังมีของแปลที่เหาอาจจะบุกเคยเห็นมาขายอีก นอกจากของสดแล้วยังมีหารของกินแนวอาหารสาวเ้นขขาต้มข้าเปียกเ้าวซ้อยเ้าจีกาเฟอะไรอื่นมาลงประบางย่ามใดบกเคยผาซื้อเน้อเขาแหลกัวมีกระหานี นในถ้าใครอยากมาเบิ่งวิถีชีวิตความเป็นดูและสินค้ขาของเ้า้าลุงพบบางที่ค้ายกันแบบพื้นบ้านพื้นถนนถ้าทุกคนมีโอกาสใ้มาเที่ยวลุงพบบางก็อย่าลืมหล่อตลาดเ้ารด้วยเจ้า